ต่อไป เรื่องที่สองก็เรื่องชื่อเดิมเลย ฉัพพัคคิยภิกขุวัตถุนะคาถาก็ตรัสคล้ายๆเดิมแต่ว่าเหตุการณ์ไม่เหมือนเดิมนะครับ สัพเบตสันติทันดัสสะ สัพเบสังชีวิตังปิยัง อัตตานังอุปมังกัตตวานะหเนยะนะคาตเย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงยกเว้นพระอรหันต์แล้วก็สัตว์สามจำพวกอย่าลืมจำไว้เพราะอะไรจึงไม่กลัวท่านเหล่านั้นก็บอกเหตุผลไปแล้วนะครับ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงย่อมสะดุ้งต่อทันดะต่ออาวุธที่จะมาทำร้ายไม่ว่าจะเป็นไม้หรือก้อนดินหรือมีดดาบหรือหอกหรือปืนเป็นต้น จนกระทั่งแม้แต่ ฝ่ามือนี้ก็ เป็นอาวุธได้ศอกเข่าอะไรพวกนี้เป็นอาวุธได้หมด ชีวิตเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงชีวิตังแปลว่าชีวิตคือความเป็นอยู่ได้แก่การสืบต่อของชีวิตินทรีย์ในชาติหนึ่งๆเรียกว่าชีวิตนะพวกเราตอนนี้ยังมีชีวิตชีวิตที่ว่านั้นก็คือชีวิตินทรีย์ที่ยังสืบต่ออยู่ชีวิตินทรีย์นี้มันเกิดจากกรรมนะถ้ากรรมหมดชีวิตินทรีย์จึงจะหมดไปชีวิตินทรีย์ก็จะมีทั้งด้าน นามกับด้านรูปแต่ความตายเนี่ยมันจะอยู่ด้านรูปอย่างเดียวด้านนามมันไม่ตายทุกท่านคงรู้หมดแล้วเนาะตัวนี้นะครับเมื่อชีวิตินทรีย์ขาดความสืบต่อไปก็เรียกว่าตายหรือมรณะเวลาเรานึกมรณะสติก็คือเรานึกความขาดตอนของชีวิตินทรีย์ตัวนี้เมื่อมันหมดกรรมไปแล้วอันนี้เขาเรียกว่ามรณะที่แท้จริงในมรณะสติเป็นสภาวะที่จะเกิดในอนาคตนะครับเนี่ยชีวิตชีวิตตังนี้ก็คือชีวิตินทรีย์นั่นเองนะคำว่าชีวิตนี้ไม่ใช่รูปนามขันธ์ห้าทั้งหมดนะหมายถึงชีวิตินทรีย์ที่ทำหน้าที่รักษา ภพชาตินี้เอาไว้นะครับชีวิตินทรีย์ที่ยังสืบต่ออยู่ในชาติหนึ่งหนึ่งก็มันของเกิดดับแต่ว่า ของที่เกิดใหม่มันก็ยังเป็นพวกเดิมอยู่ก็เหมือนอย่างกุศลเกิดดับแต่กุศล ยังเป็นอันเดิมคล้ายๆเดิมมันก็เรียกว่ากุศลสืบต่อชีวิตินทรีย์มันเกิดจากกรรม มันเกิดและดับแต่มันก็ยังเป็นอันเดิมอยู่ สืบต่อไปเรียกว่ามีชีวิตถ้าตัวนี้ขาดไปก็เรียกว่าตาย ชีวิตเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงยกเว้นพระอรหันต์เช่นเดียวกันเพราะพระอรหันต์ท่านจะมีใจเสมอกันทั้งชีวิตและความตายนะ ชีวิตก็คือการที่ขันธ์ยังรวมกันอยู่ที่ขันธ์ยังรวมกันอยู่เพราะมีเจ้าเนี่ยรักษาไว้ นะครับก็คือชีวิตินทรีย์ตัวนี้รักษาไว้เรียกว่าชีวิตส่วนความตายก็คือขันธ์แตกออกจากกันที่ขันธ์แตกออกจากกันก็เพราะชีวิตินทรีย์ไม่สืบต่อแค่นี้เองนะพอเข้าใจไหม เราจะได้เข้าใจว่าชีวิตคืออะไร นะชีวิตไม่ใช่รูปนามขันธ์ห้านะ ชีวิตก็คือชีวิตินทรีย์ที่ยังสืบต่อในชาติหนึ่งตายคืออะไร ก็คือความขาดของชีวิตินทรีย์ พอเข้าใจไหมครับเนี่ยอันนี้คือหลักอภิธรรมเราธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่บางทีพอเรียนเรียนไปมันมามันงงเหมือนกันนะ <laughs> อย่างนี้ทำตรงนี้นะครับอันนี้ ก็จะลืมกำหนดจำไว้นะครับเนี่ย ชีวิตเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง บุคคลกระทำแล้วซึ่งตนให้เป็นอุปมาไม่พึงฆ่าเองและไม่พึงใช้ให้ผู้อื่นฆ่านะอย่างนี้นะครับ เรื่องราวก็เกิดขึ้นคล้ายๆเดิมอย่างที่ผมพูดเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้นี้พระฉัพพัคคีย์เนี่ยถึงแม้ท่านจะดื้อบ้างก็ตามแต่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าบัญญัติวินัยแล้วนะ ท่านก็มีศักดิ์ศรีที่จะไม่ทำข้อเดิมนะไหนๆตบเขาแล้วเข่าเขย่าศอกแล้วมันผิดผิดอาบัติปาจิตตีท่านก็ไม่ทำข้อนั้นนะว่าไปแล้วท่านก็แบบมีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะคือไม่ทำผิด เพราะที่ท่านตบเขาท่านไม่มีความผิดเลยเพราะเป็นต้นบัญญัติ <laughs> สมัยเก่าไม่มีใครไม่มีพระเตะพระท่านเอาก่อนเขาเลย ไม่มีความผิดเลยเป็นอาทิกัมมิกะเป็นต้นบัญญัติทีนี้ท่านเป็นต้นบัญญัติข้อนั้นแล้วก็คือข้อที่ว่าด้วยเรื่องปหารสิกขาบท อาบัติปาจิตตีที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วท่านเป็นต้นบัญญัติก็ได้รับยกเว้นแล้ว ต่อมานะอย่างนี้ เรื่องราวก็เกิดขึ้นอีกทำนองเดียวกันนะก็ท่านก็แบบเดิมนั่นแหละชอบไปข่มขู่ชาวบ้านชาวเมืองเขาโดยเฉพาะพวกหน้าข่มขู่ที่สุดก็คือพวกพระบวชใหม่เป็นสิบเจ็ดองค์นี่แหละสัตตรสวัคคีดูหน้าเป็นพวกผู้ดีอะไรต่อมีอะไรหน่อยท่านก็อาจจะขึงขังหน่อยนะ พวกพระสัตตรสวัคคีก็เอาอีกแล้วก็จัดแจงทำนั่นทำนี่อะไร เรียบร้อยดีทีเดียวนะพระฉัพพัคคีก็ไปไล่อีกแล้วไปไล่บอกว่าเดี๋ยวที่นี้เป็นของผมเดี๋ยวผม จัดการต่อพวกนั้นก็ไม่ยอมนะอย่างนี้พวกพระฉัพพัคคีก็รู้ว่าถ้าไปตบเขาตีเขาก็จะต้องอาบัติปาจิตตีก็เลย แค่ทำไม้ทำมือเขาเรียกว่าใช้ หอกคือมือเนี่ยนะ นะทำมือขู่ยกมือขู่นะยกมือขู่เหมือนเงื้อมือ ถ้ายุคนี้ก็เวลาโมโหก็เงื้อมือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อย นะอะไรเงี้ยนะ ชี้หน้านู่นนี่นั่นแล้วก็เงื้อมือทำท่าเหมือนจะตบจะตีแต่ไม่ตบจริงเพราะว่าตบจริงนั้น โดนปาจิตตีไปแล้วเดี๋ยวถ้าไปทำอย่างนั้นปุ๊บเดี๋ยวจะเสียหน้าเวลาที่อยู่ในสงฆ์ว่าเป็นพระไม่บริสุทธิ์ใช่ไหมจะต้องมาแสดงอาบัติท่านแบบโอ้โหว่าไปแล้วก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะคือไม่ทำผิดซ้ำหาเรื่องทำผิดอันใหม่ ก็คือลุยแหลกเลยเข้าไปแต่เงื้อมืออย่างเดียวเงื้อมือพวกนั้นก็โอ้โหสู้ไม่ไหวเหมือนกันแค่เงื้อมืออย่างเดียวก็สู้ไม่ไหวพวกภิกษุสิบเจ็ดรูปนั้นก็ ร้องเสียงหลงเลยเหมือนเดิมอีกแล้วนะอย่างนี้นะครับก็เรียกว่าก็คงคอมเมนต์กันแหละพระสองกลุ่มเนี่ย โดยเฉพาะพระฉัพพคีจริงๆไม่ใช่คอมเมนต์เฉพาะพระสัตตรสะอย่างเดียวก็ไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ของท่านไปเรื่อยนั้นท่าน เป็นต้นบัญญัติเยอะแยะเลยท่านพระฉัพพคีหกรูปเนี่ยมีเรื่องเยอะท่านเราเนี่ยนะเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างบางทีก็ไป โมโหฆราวาสบ้างอะไรบ้างไปนั่นไปนี่ของท่านไปเรื่อยนะท่านก็ทำของท่านไปเรื่อยแต่ท่านไม่อาบัติสักข้อเลยนะที่ทำทำนะ
นักเลง
<laughs> เพราะว่าเป็นต้นบัญญัติ
ตอนหลังตอนหลังบรรลุธรรมไหมคะหรือไม่กล่าว
เออ ตอนหลังไม่มีว่าบรรลุหรือไม่บรรลุไม่ได้กล่าวถึงนะครับทำนองนี้นะ
ไม่กล่าว นักเลงประจำ
นักเลงประจำเชตวันประมาณนั้นนะ
เออ
นะ <laughs> คุมคุมซอยเชตวัน พระฉัพพคีนักเลงคุมแต่ว่าท่านมีข้อเด่นอย่างที่ผมบอกก็คือข้อไหนที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วไม่ล่วงละเมิดนะนี่ก็ถือว่ามีศักดิ์ศรีเยอะทีเดียวนะครับอันนี้ ไปสอบไปเข่าเขาแล้วพระพุทธเจ้าบัญญัติปาจิตติแล้วก็ไม่ไม่ทำก็แค่เงื้อมือเงื้อเท้าอะไรเฉยๆเรียกว่าใช้หอกคือฝ่ามือหรือ ชี้ เหมือนจะทำร้ายเนาะพวกเราคงรู้จักอยู่เงื้อมือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงื้อมือนี่แหละเงื้อมือหรือไม่ก็จับวัตถุเหมือนจะขว้างจะอะไรแต่ว่าแค่ทำท่าอย่างนี้นะครับ ก็พระสัตตรสวัคคีก็อยู่ไม่ไหวเช่นเดิมก็เลยส่งเสียงร้องโอดโอยกันอะไรกันแล้วก็ ร้องไห้กันอะไรกันพระพุทธเจ้าก็คงทราบด้วยญาณของพระองค์เพื่อพระองค์จะได้ บัญญัติวินัยแสดงข้อธรรมะต่างๆให้เหมาะนะที่ตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องบัญญัติวินัยเป็นหลักแต่การจะบัญญัติวินัยพระองค์ก็จะแสดงธรรมซะก่อนเพื่อให้เป็นข้อคิดแล้วก็เป็นหลัก ธรรมที่ แสดงความเป็นจริงไว้นะพระองค์ก็เรียกพระกลุ่มนั้นมาแล้วก็เรียกพระในเชตวันมาเรียกพระที่อยู่ใกล้ชิดต่างๆในเมืองสาวัตถีมารวมสงฆ์เพื่อที่จะบัญญัติวินัยก็ได้สอบถามต่างๆแล้วก็ก่อนจะบัญญัติวินัยก็แสดงธรรมแสดงธรรมเสร็จแล้วก็เนี่ยตรัสคาถาแล้วก็ค่อยบัญญัติวินัย วินัยเรื่องนี้ก็ต่อจากปหาระสิกขาบทนั่นเองนะครับก็เป็นสิกขาบทที่เรียกว่าตละสติกะสิกขาบทตละก็แปลว่าฝ่ามือเอาฝ่ามือหรือว่าเอาการเงื้อมือทำท่าเนี่ยเป็นอาวุธสติกะแปลว่าหอกหรืออาวุธ เอาการเงื้อมืออย่างพวกเราเนี่ยอย่างเงื้อมือปุ๊บนี่โอ้โห สุนัขวิ่ง หางจุกตูดเลยนะอย่างนี้ก็เป็นอาวุธของเราจริงๆก็คือแค่เงื้อมือด้วยความโมโหนี่ก็เป็นอาบัติแล้วสำหรับพระก็เป็นอาบัติปาจิตตี ถ้าพระโมโหแล้วเงื้อมือทำท่าจะทำร้ายพระ อันนี้เป็นอาบัติปาจิตตีถ้าพระโมโหแล้วทำท่าเงื้อมือหรือเงื้อเท้าหรืออาวุธอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะทำร้ายโยมทำร้ายสัตว์เป็นอาบัติทุกกฎอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ คือถ้าทำร้ายพระด้วยกันนี่เป็นปาจิตตีเราจำแม่นๆถ้าทำร้ายโยมเป็นอาบัติทุกกฎทำร้ายสัตว์เป็นอาบัติทุกกฎส่วนฆ่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคนละระดับกัน ถ้าพระฆ่าคนอันนี้ก็ เรารู้อยู่แล้วเป็นปาราชิกใช่ไหมถ้าฆ่าสัตว์ก็รองลงมาก็ว่าไปเป็นคนละสิกขาบทตอนนี้ทำแค่ทำร้ายถ้าทำร้ายด้วยฝ่ามือด้วยก้อนดินด้วยศอกเข่าอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้เป็นปาจิตตีถ้าพระทำร้ายพระถ้าพระทำร้ายโยมหรือสัตว์เป็นทุกกฎ ถ้าแค่เงื้อมือเงื้อเท้าทำท่าจะทำร้ายด้วยจิตที่โมโหเนี่ยก็เป็นปาจิตตีเช่นกัน นะครับถ้าเงื้อมือเงื้อเท้าต่อโยมเนี่ย รวมทั้งต่อสัตว์ก็เป็น ทุกกฎนี่พอเข้าใจไหมครับอันนี้คือตัวอาบัติ ส่วนตัวธรรมเทศนาก็อย่างที่อ่านไปเมื่อกี้นะครับคงไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะว่าเหมือนเหมือนกันเลยเปลี่ยนแต่บาทที่สอง สัพเบสังชีวิตังปิยังชีวิตเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงชีวิตเนี่ยเป็นที่รัก ฉะนั้นชีวิตนี้ก็เป็นทุกขสัจนะก็คือชีวิตินทรีย์เป็นรูปขันธ์เป็นส่วนหนึ่งของรูปขันธ์นะครับเป็นที่รักชีวิตินทรีย์นะ ชีวิตในที่นี้หมายถึงรูปขันธ์อย่างเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆตัวชีวิตินทรีย์มันก็มีนามด้วยแต่ว่านามนั้นเขาไม่เกิดไม่ตายอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับชีวิตอะไรเยอะเพราะถึงตายเขาก็เกิดใหม่อยู่ดีส่วนรูปเนี่ยเวลามันตายหรือมันขาดไปมันจะตายไปเลยฉะนั้นชีวิตกับตายเนี่ยเขาก็เลยเอารูปชีวิตินทรีย์เป็นหลักพอเข้าใจไหมครับ เวลาเราทำ กรรมฐานมรณสติเนี่ยก็คือให้นึกถึงชีวิตินทรีย์ตัวนี้ความขาดของชีวิตินทรีย์ในชาติหนึ่งๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ ชีวิตเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงชีวิตเป็นทุกขสัตว์ ความรักนี้เป็นสมุทัยสัจ เกิดจากภวตัณหาอย่างที่พูดไปแล้วที่จะไม่มีชีวิตและไม่มีความรักก็คือนิพพานนะเกิดมามีชีวิตจะไม่รักชีวิตนี่ไม่ได้นะทำยังไงก็เป็นไปไม่ได้ส่วนพวกเรานี่ มาเรียนธรรมะบางที ไม่อยากจะรักมันก็มีนะอันนี้แสดงว่าคนปฏิบัติไม่เป็น นะจริงๆเราต้องปฏิบัติให้เป็นให้รู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดคนที่จะไม่รักชีวิตก็คือพระอรหันต์เพราะท่านเป็นกลางต่อทั้งชีวิตทั้ง ความตายเท่ากันชีวิตกับความตายจริงๆมันก็เท่ากันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันก็คือทุกขสัจเท่ากันนั่นแหละเกิดก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์พวกเราก็ท่องกันเป็นประจำแต่ว่าแม้จะให้มันเข้าใจทะลุทั่วถึงนี่มันก็ต้องรอถึงพระอรหันต์ทีเดียวนะอย่างนี้ทำนองนี้ถึงเราจะเข้าใจอย่างนี้แต่ว่ามันก็กิเลสมันหลายชั้นนะเนาะ เราก็ละแค่สักกายทิฏฐิเท่านั้นเองส่วนอันอื่นก็ยังละไม่ได้ นะครับรักตัวกลัวตายก็ยังอยู่นะพวกนั้นนะครับทำนองนี้ทั้งทั้งที่รู้ว่าตัวในขันธ์ห้าไม่มี แต่ว่าก็ยังมีตัว เพราะยังมีอัสมิมานะ นะอย่างนี้ก็ยังมีตัวอยู่นะอัสมิมานะนี่ก็เป็น กิเลสอีกชนิดหนึ่งนะเป็นกิเลส ในความมีตัวแต่จริงๆไม่มีตัวในขันธ์ห้าเพราะละสักกายทิฏฐิแล้วสักกายทิฏฐิก็คือความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนในขันธ์ห้านั่นเอง ฉะนั้นพระโสดาบันก็จะไม่เข้าใจผิดในเรื่องตัว เพราะตัวจริงๆไม่มีแต่ตัวจะมีเมื่อมานะเกิดขึ้น และมานะก็ย่อมเป็นของไม่เที่ยงไปด้วยนะตัวจะมีเมื่อตัณหาเกิดขึ้น แต่ตัณหาก็เป็นของไม่เที่ยงไปด้วยเขาเลยเข้าใจว่าอ๋อตัวมันเป็นสมมุติเฉยๆมันเป็นอารมณ์ของมานะบ้างของ ตัณหาบ้างอะไรบ้างส่วนทิฏฐิที่เห็นผิดว่ามีตัวอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ใดขันธ์หนึ่งนี่ไม่มีหรอกอย่างนี้ทำนองนี้นะครับก็หลายชั้นอยู่เนาะบางคนไม่เข้าใจตรงนี้เอาไม่มีตัวแล้วจะไปกลัวตายทำไมอันนี้พวกไม่เคยเป็นโสดาบันมันก็เป็นซะอย่างนี้ งงงอยู่ ฉะนั้นพวกเราก็ค่อยๆเรียนไปสรุปแล้วที่จะเลิกกลัวตายจริงๆมีแต่พระอรหันต์นะพระอนาคามียังยัง มีภวะตัณหาอยู่แต่ท่านไม่ออกมาแบบ อะไรเขาเรียก เป็นความกลัวแบบแบบที่เป็นปฏิฆะแบบอันนั้นเพราะอันนั้นพวกนั้นละได้หมดแล้วนะครับแต่อาการที่รักชีวิตเนี่ยก็คือเป็นการแสดงว่ายังกลัวความตายอยู่นั่นเอง นะแต่ไม่มีอาการกลัวในแบบเป็นกิเลสประเภทปฏิฆะอะไรต่อมีอะไรแต่ยังมีภวะตัณหาเห็นไหมพระอนาคามียังมีภวะตัณหายังอยากอยู่ นะพอเข้าใจไหม <laughs> ยังอยากเป็นอยู่ นะทีนี้ถ้าพูดภาษาเราเอ้าอยากเป็นอยู่ก็แสดงว่าไม่อยากตายสิอันนี้เราพูดแบบภาษาคนธรรมดาแต่พระอนาคามียังอยากเป็นอยู่แต่พูดว่ากลัวตายไหมไม่ต้องพูดเพราะว่ากิเลสพวกกลัวมันหมดแล้วไง ก็จริงๆอยากเป็นอยู่มันก็เป็นกิเลสตัวหนึ่งใช่ไหมกลัวตายก็เป็นกิเลสตัวแต่กิเลสกลัวตายหมดไปแล้วเหลือแต่อยากอยู่ พอเข้าใจไหม แต่ถ้าเป็นพวกเราถ้าอยากอยู่ก็ต้องกลัวตายสิ อันนี้มันก็เป็น พวกกิเลสหลายตัว <laughs> พวกกิเลสหลายตัวมันไม่เข้าใจว่าคนอื่นเขาหมดอะไรไปบ้างแล้วมันเลยคิดไปเองกันใหญ่นะฉะนั้นเวลาเรียนธรรมะเราก็อย่าเพิ่งไปคิดไปเอง นะถ้าง่ายๆก็คืออะไรที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ยมันมาจากกิเลส พอละกิเลสได้บ้างอะไรบ้างความเยอะเนี่ยมันก็ลดลงลดลงลดลงอย่างเช่นรักตัวกลัวตายรักตัวก็กิเลสตัวหนึ่งกลัวตายก็กิเลสตัวหนึ่งถ้าละกลัวตายก็ไม่ได้ละรักตัวนะพอเข้าใจไหมอย่างนี้ทำนองนี้ก็ไล่ไป นะครับทำนองนี้ก็ กิเลสก็มีเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็กระจายตัวมาจากความไม่รู้อริยสัจคืออวิชชานั่นเอง ถ้าวิธีแก้ก็มีอันเดียวคือ ทำวิชชาให้เกิดขึ้นนะรู้อริยสัจสี่นะครับ จบเรื่องที่สองแล้วเห็นไหมเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองคล้ายๆกันเลยก็เป็นการแสดงสัจธรรมธรรมดาซึ่งมีอยู่กับพวกเราทุกคนนะพวกเราจึงควรทำตนให้เป็นอุปมานะครับก็คือเราก็ทุกข์เขาก็ทุกข์ เขาก็รัก ชีวิตชีวิตคือทุกข์ขนาดทุกข์ก็ยังรักนะเราก็รู้ว่าชีวิตเป็นทุกข์ฟังมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อไหร่ แล้วเรียนธรรมะมาเยอะด้วยนะเยอะกว่าเขาด้วยแถมรักเหมือนเขาเลยตกลงดีกว่าเขาไปเนี่ย ไม่มีใครดีกว่าใครหรอกว่าไปแล้วมันเป็นแค่สัจธรรมเท่านั้นเอง ฉะนั้น ผู้ที่เรียนธรรมะก็เป็นทุกข์นะส่วนผู้ไม่เรียนธรรมะก็เป็นทุกข์แต่ว่าคนเรียนธรรมะพอรู้จักว่าทุกข์เป็นทุกข์เท่านั้นเอง ส่วนคนไม่เรียนเขาไม่รู้นะส่วนพวกเราก็ รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันแต่ว่ารู้ว่าว่าอะไรคืออะไร นะแยกแยะออกนะครับนะอย่างนี้ทำนองนี้เราก็สะดุ้งกลัวต่อท่อนไม้เหมือนกันคนภายนอกก็สะดุ้งกลัวต่อท่อนไม้เหมือนกันแต่เรารู้จักว่า ความสะดุ้งกลัวนี้เป็นทุกขสัจความกลัวนี้เกิดจากสมุทัยคือภวตัณหาส่วนพวกนั้นเขาไม่รู้ เขานึกว่าตัวเขาสะดุ้งไปเลยนะยึด ทั้งทุกข์ทั้งเหตุคือทุกข์เป็นตัวตนไปเลยเรียกว่าเอาวัตตะมาเป็นตัวตน นะจริงๆทุกข์กับเหตุเกิดทุกข์มันเป็นวัตตะใช่ไหมเป็นสัจจะสองข้อมันไม่มีตัวอยู่ในนี้นะครับทำนองนี้ ฉะนั้นที่เราเรียนเบื้องต้นก็เพื่อให้ ละความเห็นผิดเท่านั้นเองเพื่อให้รู้จักวัตตะก็คือสัจจะสองข้อนั่นแหละเป็นของที่มีอยู่จริงๆ